สด
คนนึงเสร็จแล้วนะ
มีชุดอื่นแล้วไม่ค่อยชอบชุดนี้เลย
ไม่อยากให้ชุดนี้ใช่ไหม
ชุดนี้แม่งประหลาดว่ะ เลือกชุดที่ชอบชุดเดียวนี่แหละเพราะชุดนี้มันเหลือแค่ข้างบนเยอะ ไปทิมชุดที่ชอบมาหนึ่งชุดดีกว่า
พี่นิว
ฉันเองฉันเอง อย่า
เปลี่ยนข้างล่าง
อย่า
เปลี่ยนข้างล่างเปลี่ยนข้างบน
พี่เติ้ล เปิดล็อบบี้ที่ดี มันต้องเอา
Thank you so much พี่กิ๊ฟ
หรือเขียวไหมเขียวกับเขียว แล้วก็เปลี่ยนกางเกงมันน่าจะไม่ชอบกางเกง
โอ้โห
แต่เสื้อก็น่ารักดีเสื้อไม่เอา
ไม่เอากางเกงที่ใช้ไปแล้ว
หน้าเหมือนพี่ออฟเหรอทุกคน จริงเหรอ
อันนี้เปลี่ยนได้เลย
พี่ออฟซี่พี่ออฟซี่เย็นนี้อาจจะไปหาพี่ออฟ
แล้วเดี๋ยวมันตัด อันนี้ไม่ตัด
ไปไหน
อันหลังมากกว่า
อันนี้เหรอ
อืม
ดีกว่าละ
เอาออกมานอกจาก อันนี้
ขอบคุณครับนนท์
อันนี้ไหม
อ่านนิยายเก่งหลอด อ่านนิยาย
Thank you so much พี่คิด
เรียกฉันว่าเข็มจิลา เรียกฉันว่าเข็มจิลา ค่ะ
มันต้องไปปีนต้นไม้ด้วยปะเนี่ย
อู้ไม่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 เข็มจิลาไม่ใช่เข็มกา
อ๋อ
จะเป็นเข็มจิลา
ง่วงค่ะ
แต่สงสารลำพึงอ่ะ
พี่หวัง
อ่านนิยายเราสงสารลำพึง อุ้ยแม่แป้งของอะไรอ่ะชาลอต
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องค่ะแม่ จริงๆปัดปัดปัดไปข้างหลังก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนหน้าน้อง เดี๋ยว AI มันจับหน้าไม่ถูก
อ่าหนูให้ rate แป้ง
แล้วผมม้า
แป้งเซ็ตหน้า แป้งสีขาว
นั่งทับคางขาชาเป็นตะคริว
แบรนด์อะไรเลย
แต่ฉันก็ยังชอบป้าชานะเพราะฉันช่วงนี้ฉันอินป้าชา
อ๋อ
อืมป้าชาฉันก็ยังใช้ขาว ตลับขาวไว้ซับอ่ะ
โอ้พี่นิก้าขอบคุณค่ะ
นี่
อ๋อ เราแป้งแบบแป้ง bright ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงฉันรู้สึกว่า Hourglass ก็ยังโอเคนะหมายถึงว่าแบบ
หรอ
ที่มันมีตัวมีเนื้อ shimmer อ่ะ
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าปัดแล้วยังดูกระจายแสงได้ดีอยู่
แต่คารอนบิวตี้สีแฟร์แอบยัง รู้สึกว่ามันแห้งไป
อ่ะ ยังไม่ได้ลอง
ไว้ลื่นเอาวางไว้
อืม
อ๋อ
โอ้นบิน พี่สเปนเซอร์สวัสดีค่ะ
มันฟิลลิ่งมันเป็นแบบนี้
ยังมีเวลาอีกไหมนะยังมี เวลา อีกไหมนะ
Yeah, 3 days and she goes home. มองไม่เห็นอะไรเลยอะหลังบ้าน อ่า วิ
แต่เปียสีขาวอ่ะให้เลยอ่ะ
อามิน อามิน
แบบ
อุ้ย
คอนซีลเลอร์เปีย
ขนตาสวย
เดิม
มันจะมาเติมจะมาเติม
พี่นิกาขอบคุณนะคะ
อันนี้เห็นเหมือนตัว AI
เดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน I'm so excited to กลับอเมริกาแล้วตอนเนี้ย เหนื่อย
ต้องโพสต้องทำอะไรคะเดินเดินเดิน
เหนื่อย
แต่ยังแห้ง
อ๋อหนูอยู่ที่นู่นปกติเหรอ
ใช่ค่ะอยู่อเมริกาค่ะปกติ
เธอไม่มีสิทธิ์มาพูดว่าเธอ
เหนื่อย
ไม่มีสิทธิ์
ง่วง
อืม
พี่ไม่ขอบคุณค่ะ คือง่วงมากๆ คือถ้าไม่ได้นอนแบบตี 2ชีวิตมันจะดีกว่านี้
ไม่แต่หนูนอนดึกทุกวันไงลูก
ใช่มันพยายามแล้วค่ะปกติแบบตี 4ตี 5ตี 5ไม่นอนหรอกปกติอะ
หนูต้องแกล้งบ้า
พรุ่งนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ พรุ่งนี้เป็นคน healthy
แบบหนูต้องทำตัวแกล้งบ้าให้เป็น
ทำอะไรนะคะ
แกล้งบ้า
อ๋อเก่งบ้า
มันจะเป็นบ้าจริงนะ
เสียงคุณแม่ใช่ไหม
หนูเดินเป็นบ้าจริง
ไม่ใช่ เอาคุณแม่
อุ้ยเป็นแม่ทุกคน
กลายเป็นคุณแม่แล้วอ่ะ
โอ้
หรือว่านี่เสียงเหมือนคุณแม่เหรอ
นุ่มๆน่ารักน่ารักค่ะ แม่หนูเฝ้าอยู่ข้างนอกค่ะวันนี้
เช็คกันความยาว
เติมขนตา
น้องตัวเล็กอ่ะน้องเอวเล็กอ่ะ จิ๋ว
แล้วเดิม
อืม
แป๊บนึงนะไม่เสร็จ
ได้เลยค่ะไม่รีบเลยค่ะ
แหม
ชอบนั่ง
ชอบ
เฉยๆไม่ชอบขยับ
ชอบ
แม่อิ๋วขอบคุณค่ะ อยากนั่งอยู่ตรงนี้อีก8 ชั่วโมง
แต่เราก็จะไม่ได้กลับบ้านไงลูก
น้องคนเดียวนะลูก
นั่งอีกแปดชั่วโมง
เหมือนแฟนพี่ต้องมารับ6 โมงเย็น
อ๋อแฟนพี่ค่ะโอ้
ใช่ เหมือนแฟนต้องมารับ6 โมงเย็น
แฟน
เป็นคนหล่อ
แฟนคนไหน
คนไหน
เอาคนไหนอ่ะ
ให้คนไหนมารับคะ
เดี๋ยวขอดำ
แฟนคนวันจันทร์อะ
โอ้คน
สีดำอ่ะ
แต่วันนี้วันพุธแล้วนะคะ
เป็นคนวันไหนวันนี้คนวันไหนมารับ
มีคนหนึ่งแบบรวยมาก
รวยมาก
เขาคือคนวันไหนหรือว่าเป็นคนแบบประจำ
ดูยังนั่งให้พี่
คนชั่วคราวนานๆทีจะบินมา
อ๋อ
โอ้โห
นานๆที
เดี๋ยวเวลาเดินแล้ว
ป๊าป๊าเหรอป๊าป๊
มันปลา
หรือว่ายัง
า
อ๋อมันต้องเอาเข็มกลัดติดไม่ใช่หรอ
ไงดี ติดไปเลยใช่ไหม
ใช่อย่างนี้อย่างนี้ติดอย่างนี้
อยากเจาะตลาดแบบลีนจูน
เจาะเลยเจาะได้เลย
แต่ลีนจูนหลับปุกเลยนู่นนะ
ไม่เหม็นไม่เหม็น
วันนี้ถ่ายงานค่ะ ถ่ายงานถ่ายงาน
แต่สายลุยรถคุณที่เลอจัว
ไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ซีเรียสเดี๋ยว AI ไปช่วยแก้ค่ะไหนพี่น้องพี่เติ้ลติดอีกข้างหนึ่ง
ก็เห็นหมดนะ แบบ เลื่อนพูดมาจากลีนจูนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะน้องหนูใส่เข้าไปเลยลูก
อืม
ลาโน่รวยสวยมาก
เคียว
โดนเหรอ
นี่นะน้องอะฟังไม่รู้เรื่อง
ทุกคนอย่าลืมใจส้มก่อน
ใช่
น้องคนฟังภาษานี้ไม่รู้เรื่อง
แบบ
แต่ข้างในอาจจะฟังรู้เรื่องนะคะทุกคน
แต่ในไลฟ์ไม่แน่ว่ะ
ก็ต้องลองเดากันดูว่าแทนว่าอาไซลุย
ว่าเราพูดอะไรกันอยู่
ไม่ใส่เล็กแบบ
เออ ให้เราลองเดาดูกันนะคะว่าเราพูดอะไรกันอยู่
เด้ง
ภาษารูก็มา
ก็เลื่อนพูดเนี่ยเป็น feel แบบเป็น ลากุเลยของที่ลีนจูนใช่ไหม ลาโน่รวยสวยเลย แต่ลาปุกเลนมุมลาบ
ของแก้มน่าจะประมาณกี่นาทีละ
ลันพูนเสือกลุก
ของซัมมี่ อ่า
10 นาทีแล้ว
อยากได้กี่นาทีคะ
แรงแรงอีก
ติดเล็บด้วยไหมคะหรือไม่ติดละ
ติดไม่ทันแล้ว
อ่าโอเคงั้นขอ10แล้วกันค่ะคนละครึ่งทางเนาะ
ไม่ได้ติด
ไปหันหน้ามาเลยหน่อย
อุ้ยแต่ลุคนี้ได้เลยลุคนี้เลิศเลย
เพราะว่ามาตอนแบบทำอะไรไปแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งพอดีมันเหลืออีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้ทำอ่ะ
เดี๋ยวรอเดลก่อนนะคะเดลภูเก็ตกำลังเปลี่ยนผมค่ะ
อืม
โกโก้นะหนีไปทำฟาร่าเดี๋ยวก่อน
อาดี อาดีจังหวัดอะไร
ไม่รู้ทำอายอ่ะน้องอายจังหวัดอะไรอ่ะ
มองตรงนะลูกมองตรงปากน้อง
ไม่รู้
หลับตา ปิด
รอบแรกไดโตชุบไว้นานรอบสองฟาร่า
โพนี่โพนี่แบบกลางๆเลยได้ไหม
ทำงานหนักผมงาน
เออง่ายๆ มาให้พี่ดู แบบเร็ว
ก่อนจะประกวดเสริมผมบ้าง
ติดแฮร์อย่างเดียว
หน้าผากสวยมาก
มีคนทำผมด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนที่ทำผม
โอ้โห
เนาะ
ๆได้ได้ได้เอาผมปิดละ
ค่ะ
ไออะพี่แกมมองหน้าหนูกันเงี้ย ค่ะไปอีกแล้ว
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวหลังแต่งหน้ามาก็ได้ วันไหนพี่แก้มเรียกหนูทำผมแล้วเจอน้องบอก
เออ
พี่แก้มบอกนะว่าโอเควันนี้ไปทำคนนี้นะจะแต่งหน้ามาจบ
รอสิ้นปี
เส้นพีเส้นพี
ขอชุดโปโปด้วยนมเข้าที่พอดี
ได้
โอ้โห
โอ้ยน้อง
ชอตกระเทยเก่งมาก
อะไรวะเนี่ย
สิ้นปีน้องบอกว่ากลับมาหนูไม่ทำแล้วค่ะงานอ่ะหนูพอแล้ว
เออมันกลับมาอีกแล้ว แต่งงานอยู่นู่นไปเลย
เลยเหรอ
หนูจะแต่งตั้งแต่19เลยเหรอ
<laughs> วันนี้แต่ก็ได้แล้วนะ19 18เขาก็แต่งกันแล้วที่นู่นอ่ะ
จะเลิศเลยละสิเลิศเลย
อืมก็เลิศเลย
อย่าลืมนะ makeup hair ก็จ้างไปได้นะคะประเทศไทยก็แต่งหน้าจึ้งอยู่
หรือว่าจะเป็นโชว์
เออเอาโชว์จากประเทศไทย
ทำโชว์ แต่ฉันแต่อาจจะบินไปยากหน่อย สัมภาษณ์วีซ่าอาจจะไม่ผ่าน
เออตอนเรื่องเราสำคัญตรงวีซ่านี่แหละมองตรงนะลูก
อืมคือไปมันไม่ติดหรอก
อืม
ถ้ามีเงินมันก็ไปได้
แต่
วีซ่า
เพื่อนน้องสาวอุ้ยเมาไม่ได้เรื่องวีซ่าไม่เอา เพื่อนน้องสาวโคตรเก่งครับเก่งมากเป็นกระเทย
มองตรงนะลูก
ลำทุมไม่
ชีรู้จักกับชะนีคนหนึ่ง ชีเป็นลูกครึ่งเยอรมันไทยชีก็บินกลับไปกลับมาแล้วชีสนิทกันมาก
มันจะไปได้เรื่อยๆมันจะไปได้เรื่อยๆเชื่ ออย่างนั้น
ชีอะ
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ
แบบ อีกระเทยคนนี้แบบให้เซ็นยอมรับว่าฉันนะคือคนในครอบครัว
มันมีอีกหลายลุคมันทำไอ้แก้มแกต้องทำได้เว้ย
คือหนึ่งคนสำคัญเพื่อให้ถือวีซ่าเชงเก้น
แกต้องทำได้เว้ยแกต้องทำได้เว้ย
แล้วชีทุกวันนี้กระเทยคนนั้นถือวีซ่าเชงเก้นแบบบินทุกประเทศแบบฟรีแบบเลยแบบไม่ต้องติดตมอะไรเลยก็พาสปอร์ตฉันเป็นเชงเก้นนะ
Guys, I'm gonna
โคตรเลิศอะ
ก็เลิศ
go soon. I'm gonna go soon.
ไม่เพราะว่า ถ้ามี พาสปอร์ตยุโรปอะ ไปอเมริกาก็ง่ายไปที่ไหนก็ง่ายถ้าได้พาสปอร์ตยุโรป
ก็คนคนนั้นนะ ทำหลีแต่ไม่ทำหน้า หน้าคือแบบ
ไม่ไล่
ไม่ได้เลยอะผิวดำหน้าปูปลาร้าหน้าบ้านนอกอะ
นึกออก
แต่มีหลี แต่บินชิงเก้นได้หมดเลย
รู้เรื่องมาเนี่ย
ก็ได้เลย
ฮะ รู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ย
เก๋วะ
ไม่ค่อยค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูชื่อ
แต่เดาๆได้ใช่ไหมว่าแบบหมายความว่าอะไร
แบบ แค่
แต่คนในนี้อาจจะเดาได้นะคะคนที่ดูแล้วก็เงียบๆนะคะน้องยังเด็กอยู่เนาะเออ
น้องยังไม่ 20
น้องยังเด็ก
น้องยังไม่ 20
เลย
น้องยังเด็กอยู่เนาะเสียง
เล ย งั้นกดตะกร้าก่อน
ปักอะไรอ่ะ
ไม่ได้ปักอะไรเลยค่ะไม่ได้ขายของ
ปัก น้ำงานนำพริกก่อนเลย คุณนวัด
โอเค ถ้าคนในนี้อยากได้อะไรอยากรู้เรื่องราวอะไรกดปักตะกร้า
ปักตะกร้าก่อนนะคะ นี่คือทริค
โคตรแย่เลยอ่ะ
อันนี้คือทริคไม่ให้ทำไม่ให้น้องง่วงไง
ปักตะกร้าก่อน
อืม ปักตะกร้ามันจะเป็นตะกร้านี้ขึ้นมาตะกร้าหนึ่งคือ
หันหันมา
เมาเรื่องผู้ชาย ตะกร้าที่สองคือแฟนของนิวเยีย
ไม่ฉีดก่อนเลย เออ
ตะกร้าที่สามคือวีซ่าอเมริกา
เอาไหนดีจ้าเอาไหน
อืม
โอเค
ฟื้นใหม่ฟื้นใหม่ฟื้นใหม่
อ่ะหันหน้ามาทางนี้
ตื้มตื้มตื้ม ไม่ทอ
กูคุมความจริงปะเหมือนกูมาเล่น นิวเยียทำผมสวยมาก
เอาอยู่แล้วเป็นช่องผม ไม่ได้แบบอุ้ยเพิ่งมาทำผมวันนี้ เฮ้ยลืม เพิ่งอ๋อลืมไปวันนี้พี่แก้มโทรไปว่าไม่มีช่างผมวันนี้ก็เลย
คุณแม่วันนี้สวัสดีค่ะ
อืม
แอบตื่นขึ้นมาลองทำดูว่า อันนี้
เออมันต้องแบบนี้
เออ
แอบ ก็เมื่อวานไปทำผมลูกค้าไม่เอาช่างหน้าเอาแค่ช่างผม
ดูแม่แขวนอยู่ในเต็นท์ไหม
อ่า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 เข้าใจ
แรงปะไม่เอาช่างหน้าเอาแค่ผมเอาแค่หนูไปทำคนเดียว ชีบอก
เพราะว่ามีหน้าอยู่แล้ว
พี่ ไม่ชีแต่งหน้าเองชีว่าพอมีหน้า
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ปักไปเลยนี่เดียว
เป็นคนไทยปะ
รวยมาก
ก็เรียกไปสัก10,000
เดี๋ยวปิดประตูให้แซมมี่เปลี่ยนในนี้เลย
ได้ค่ะ
ของน้องอีกอะไร
ได้นะผู้กำกับบอกว่าเข้ากล้องไปหน้าเหมือนเดิมเลยครับไม่เห็นลุกไม่เห็นเปลี่ยนเลย
เสีย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
โกรธนานเนี่ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่โกรธเพราะ
นางดู
เห็นไหม
ว่า
รู้นางดูรู้
ลุคนี้ผมก็จะมีความเซ็กซี่เห็นไหมแม่
อ่ะ ไปลูก
Up to go guys bye bye
หันมา
ไม่ยิ่งกว่าก็คือ
ทำไม
น้องทำผมหรือยังครับ
อุ้ย
แรงกว่า แรง
แรงกว่าหน้านะ